จารึกประวัติศาสตร์สถิติโลก ภูริพลบุญสอน ลมกรดหนุ่มเจ้าของสถิติประเทศไทย เร่งแซงปาดหน้าญี่ปุ่น คว้าเหรียญเงิน วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย กีฬามหาวิทยาลัยโลก การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนครั้งที่ สามสิบสอง ราย รู สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองโบคูมประเทศเยอรมัน แข่งขันระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด กรีฑาไฮไลท์อยู่ที่วิ่งร้อยเมตร บิวภูริพลบุญสอน ลมกรดหนุ่มเจ้าของสถิติประเทศไทย ในระยะ หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตรชาย ที่รอบคัดเลือกนำม้วนเดียวเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของฮีทสองทำสถิติ สิบจุดสองสาม วินาที ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ พร้อมกับธวัชชัยหีมเอียด ที่คว้าอันดับหนึ่งในฮีทที่ สี่ ด้วยเวลา สิบจุดหกสอง วินาที ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกัน ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กค หกแปด เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ภูริพลลงสนามในฮีทที่ สอง เร่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ด้วยเวลา สิบจุดสองสี่ วินาที ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ภูริพลอยู่ในลู่วิ่งที่ สี่ เร่งสปีดเต็มที่ แซงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สอง ด้วยเวลา สิบจุดสองสอง วินาที ปาดหน้ายานางิกะฮิโรกิ หนุ่มญี่ปุ่นไปแบบเสี้ยววินาที สิบจุดสองสาม วินาที ส่วนแชมป์เป็นของบายันดาวาลาซาจากแอฟริกาใต้ สถิติ สิบจุดหนึ่งหก วินาที สำหรับโปรแกรมต่อไปของภูริพล คือการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตรชาย ซึ่งเขาจะลงสนามพร้อมกับต้าสรออดดาบบัง ในรอบคัดเลือก วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ฝากส่งกำลังใจให้เทพบิวในรายการต่อไปด้วยนะทุกคน